เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแบงค์เช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Stick War เหมือนเคยนะอย่างที่คนรู้กันนะครับ ก็ผ่านด่านมาเรื่อยๆ ตามลำดับเลยนะครับผมแล้วก็ วันนี้เราก็จะมาเล่นด่านที่เท่าไหร่เนี่ยนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครับผมนะน่าจะเป็น 12นะที่ 12 นะแล้วก็มีดาวอีก 3 ดวงเพิ่มขึ้นมานะครับตกใจมากเลยงั้นก็เริ่มกันที่ด่านดาวก่อนนะครับ เป็นรูปดาวเลยดาวอันที่ 2 นะครับเริ่มเลย มาโอเค เริ่มยังไงกันต่อนะครับผมนะ มาก็ต้องขุดแร่เหมือนเดิม <coughs> ยังหายอีกแล้วโอเค ตามด้วยขุดแร่เหมือนเดิมเลยโอเคขุดไป นะเหมือนว่าเราจะเจอเป็นแบบ พวกชนเผ่าแบบไงอะทำไมมันสปอนออกมาเร็วจังเดี๋ยวใจเย็นนะ เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนจะมันเหมือนเอาตัวดาบวิ่งเข้ามาละมันกรูเข้ามาละใจเย็นนะพี่นะ เอาธนูมาธนูมา เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโหฟันแรงจัดเรายิงเข้าหัวเลย เริ่มคมขึ้นเรื่อยๆเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยขุดไปขุดไปขุดไปถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนถอยก่อนเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกินพี่เยอะเกินไปไหนเนี่ยเดี๋ยวโอ้ชิตเอาธนูก่อนเอาธนูก่อนนี่ไง วัดกันหน่อยไหมอ่ะโอ้ชิต โอ้เดี๋ยวบุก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 โอ้โหโอ้โหมันบุกเข้ามาเร็วมากบุกเข้ามาเร็วมาก กูไม่ได้อัพป้อมเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นพี่ ใจเย็นนะพี่นะ ใจเย็นนะพี่นะเอาวิ่ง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 หนีไปไหนอะวิ่งหนีไปไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุกแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยนะบุกแบบไม่ตั้งตัวเลยนะ มาดีมาดี โอ้หลบไปหนึ่งช็อตไม่ได้หรอก ตัวดาบมันกากตัวดาบมันกาก ตัวดาบมันไม่เก่ง ว่าไง มีอีกไหมอ่ะโอ้โหมีเยอะเลยเดี๋ยวเอาตัวหอกก่อนตัวหอก ยืนนิ่งทำไมเอ้ยยืนนิ่งทำไมเอ้ยเอ้ยเอ้ย จัดการ ต้องจัดการตัวแรกมันจัดการตัวแรกมันโอเคถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนโอ้โหตึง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  คือตัดงบแรกมันได้ก็โอเค โอเคถอยมาก่อนถอยมาก่อน โอเคเปลี่ยนอีกตัวหนึ่งนะเพื่อจะได้ฮิวมัน โอเคตั้งทัพ เรียบร้อยนะเอ้ยเหมือนด่านนี้มันจะให้เราเล่นเป็น ตัวพ่อมดได้ด้วยนะ เราก็ จัดมาสักตัวหน่อยดีกว่ารอฟาร์มตังก่อนแป๊บนึง นี่พ่อมดใกล้ได้แล้วมา ไหนดูซิ โอ้โห น่าจะอัพพ่อมดซะหน่อยนะเนี่ย จริงๆพ่อมดแกก็เก่งแหละ นะถ้ามี skill summon ลูกน้องแล้วก็ explosion มาเลย โอเคออกมาเรื่อยๆเลย นะเอาพ่อมดสัก2ตัว รับรองโดนแน่เฮ้ยโอ้โหอะไรวะนั่นน่ะ เดี๋ยว อุ้ยเดี๋ยวถอยมาก่อนถอยมาก่อนบุกแนวหลังเลยบุกแนวหลังเลย โขกไปทีนึง เฮ็ดบัตรไงเฮ็ดบัตรไง ตีมาก่อนตีมาก่อนกระแทกโล่กระแทกโล่โอเคถอยเลยโอเคมันสั่งแค่ตัวดาบอย่างนี้มาก็หวานหมูแล้วนะ ตัวดาบมันไม่ค่อยเก่งเลยนะผมนะ ตัวดาบ เราเอาตัวเป็นพ่อมดมา summon ลูกน้องนี่น่าจะโอเคกว่านะเนี่ยโอเคถอยก่อน ดันเอาก่อนโอเคโอ้โหธนูมันยิงแรงมากเลยนะแต่ว่าเรามีโล่นะครับสามารถบล็อก damage ได้เป็นโอกาสนะ เดี๋ยวกำลังเสริมถอยได้ วิ่งถอยก่อนวิ่งถอยก่อนเยอะเกินเยอะเกินไปตั้งหลักก่อนเพื่อนโอเคบุก เดี๋ยวบุกกดบุกไม่ติดโอ้ยพ่อมดตาย ไม่นะ แทงไว้แทงไว้แทงไว้ โอเคให้ธนูมันยิงเราแล้วก็แนวหลังคอยจัดการโอเคเราล่อธนูไว้ ล่อธนูไว้ล่อธนูไว้ล่อธนูไว้โอเคโอเค มันสนใจเรามันสนใจเรามันไม่ได้ทำ damage กับตัวอื่นเลย มาหน่อยไหมอ่ะมาหน่อยไหมอ่ะเอ้ย ตึงมากเหรอวะตึงมากขนาดไหนกันเชียววะฮะโอเคถอยก่อน ปาหอกหูแรงมาก120 บาท เรียบร้อยแล้วก็ จบไปที่สุด ยังต่อกรกับเราไม่ได้เหมือนเดิมนะโหเจ๋งจริงเลยโอ้โหได้ reward มาเป็นอะไรเนี่ยพอแบบมี skin งั้นเหรอโอ้โห เกเริ่มในด่านต่อไปกันเลยโอ้โห ไออะไรเนี่ยสักอย่างนะครับผมนะเจอเป็นชนเผ่า หอกอีกแล้วนะโอ้โหเริ่มมาขุดแร่เหมือนเดิม <laughs> เพิ่มเติมคือเราได้ตัวยักษ์มาเล่นนะ ในด่านที่แล้วนะครับผม เพิ่มเติมเราได้ตัวยักษ์มาแล้วโอ้โหมันสั่งเผ่าหอกมาก่อนเลยเว้ย ฮะแกคิดแกต่อกรกับพลธนูเราได้เหรอฮะพลธนูเรานี่แข็งแกร่งที่สุดในเกมแล้วโดนไหมโอ้โหโอ้มันบุกเลยมันบุกเลยนี่ยิงไปหนึ่งนัดหนึ่งนัดหนึ่งศพหนึ่งนัดหนึ่งศพเปล่าหนึ่งนัดหนึ่งศพเปล่าถอยถอยตั้งหลักก่อนรอตัวสปาร์ต้าเราออกมานะครับผมนะ หลบก่อนหลบก่อนมันฟันไม่แรงนะ ค่อนข้างช้าเลยแหละแต่ว่าตัวดาบนี่ค่อนข้างระวังเลยเพราะมันสามารถโดดจ้วงเราได้โอ้ shit กำลังอธิบายอยู่มึงรีบไปไหนเนี่ยโอเคกลับมาสปาร์ต้าเราสปาร์ต้าอย่าให้มันได้ตีบ้านเราเยอะนะเอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ย เอาไหมเนี่ยเอาไหมเนี่ยโอเคอุ้ยมันจัดการตัวแรกเราไป เย่ละเย่ละเย่ละ we need to help ใครช่วยใครมาช่วยไหน ไม่มีคนมาช่วย ใครมาช่วยเอ้ยมันมีคนเอากำลังเสริมมาช่วยเราเว้ย เจ๋ง แต่ว่าจะตายกันหมดโอเคถอยก่อน ตั้งหลักตั้งหลัก อุ้ยอุ้ยตึงขึ้นเรื่อยๆตึงขึ้นเรื่อยๆ ตัวแรกมีกี่ตัวตัวแรกมี4สั่งมีเพิ่มอีกตัวหนึ่งโอเค ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเหมือนว่ามันจะโถมมาเลยนะแล้วก็ไปหยอกมันซะหน่อยดีกว่านะด้วยเจ้าตัวธนูตัวนี้เข้าหัวไปดิเน้นๆเอ้ยกระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะล้มเลย ล้มเลยใช่ไหม ล้มเลยเปล่าล้มเลยเปล่า โอ้ยยิงตัวนี้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่ต้องยิงตัวแรกมันนะ เอาดิ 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 เอ้ยเอ้ยตะหน่อยไหมอะ ตะหน่อยไหมอะ เอาเฮ้ยโอ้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  โอ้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  เฮ้ยอ้า กำลังยิงอยู่เลยโอ้โหเอ้ย ไอ้มันเผลอสับเราอะโอ้อะไรวะ ฮะ มันจะมากกันไปหน่อยไหมว่าพวกนู้นน่ะโดนยิงหมั่นไส้ หมั่นไส้มากๆยิงเลยยิงเลยยิงอย่างต่อเนื่องโอเคได้ 1,500 มาแล้วเราต้องส่งตัวยักษ์มาเลยครับใจแอนนะครับใจแอนสตูดิโอ โอ้โห แรงแรงแรงมากแรงมากถอยก่อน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 โอเคยิงย้อยไปยิงย้อย ยิงย้อยข้ามแม่น้ำแคว ข้ามแม่น้ำโขง <laughs> โดนหัว ไอ้มาดิ ไอ้ดิ ไอ้เมียมาเมียมาเมีย มาดิอูตายเลยตายเลยตอดกำลังไปเรื่อยๆตอดกำลังไปเรื่อย ทุกคนอาจจะมึนหัวหน่อยนะครับนะภาพมันอาจจะส่ายไปส่ายมานิดนึงอยากดูลูกธนูที่มันตกลงไปนะมันโดนหรือเปล่า นะโอเคเริ่มเลยดีกว่านะ เรามีใจแอนมาอยู่แล้วใจแอนซูเดโอ <laughs> ใจแอนซูเดโอมาแล้ววิ่งมาแล้วสปาร์ต้าเรา นะ มีกองกำลังเป็นเอ้ยมันถอยไปเลยเว้ย แกสู้ไม่ได้ดีฮัลโหลมายิงมายิงมายิงมาโอเคมันจะยิงย้อยไปด้านหลังเราแต่ก็ไม่สนใจนะครับบุกมาเลย ดัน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 เข้ามา มาดิ มาดิอุ้ยฝั่งตรงข้ามก็เอาตัวยักษ์มาใจแอนสู้กับเราเหมือนกันนะโหแล้วทำไมตัวแร่มันเยอะจังเลยวะว้าวเชิด ว้าว วัดกันไปเลยไหมล่ะวัดกันไปเลยไหมอ่ะ อุ้ยวัดกันเลยไหมวัดกันเลยไหมโอ้ โอ้ยตัวยักษ์เราตายแล้วเฮ้ย แย่ละ แย่โอ้ชิต กำลัง ทัพเรา กำลังแตก ทัพเรากำลังแตก ถอยก่อน fall back fall back ทัพเราโอเคอุ้ยกันให้พ่อมดหน่อยกันให้พ่อมดหน่อยเดี๋ยวพ่อมดตาย โอเค วิ่ง ไอพ่อมดมันวิ่งช้าโอเค fall back ก่อน fall back ก่อน ให้กองกำลังมันวิ่งมาข้างหน้าหน่อยนะตัวธนูเรานี่ยิงแต่ป้อมอย่างเดียวไม่จัดการตัวอื่นเลยนะโอเค let's go ไปกันใหม่ตั้งหลักกันเรียบร้อย นำทัพด้วยสปาร์ตาแล้วก็ปาหอกคมๆไป400 damage ยังไงต่ออุ้ยพอมดเสกมาล้มกันไปละนาวจังหวะนี้ครับแนวหลังต้องวิ่งไปล้วงแนวหลังต้องวิ่งไปล้วงแนวหลังพอมดนี่ปวดเหลือเกินพอมดนี่ปวดเหลือเกิน โอเคทะลวงแนวหลังเรียบร้อยนะครับตัวใจแอนฝั่งตรงข้ามแตกไปเรียบร้อยวิ่งเข้ามาวิ่งกรูเข้ามาวิ่งกรูเข้ามา โอ้ยตายตายให้หมดไอ้พวกสปาร์ตาไอ้พวกสปาร์ตามันมีที่อยู่ ที่พักอาศัยตายซะ วู้ พวก homeless สปาร์ตาเอ้ยเรียบร้อย เพิ่ม unit หน่อยไหม อันนี้อะไรเนี่ยความเสียหายของ Magic Kill 15% ต่อเลเวลมึนงง สถานะมึนงงเหรอ หมายความว่าไงวะ ให้มัน stun นานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ น่าสนใจดีนะเอาเป็น unit นะ unit น่าจะโอเคกว่าโอเค let's go มี skin ป่ะได้ข่าวว่าได้ skin มาไม่ใช่เหรอไหนเปลี่ยนหน่อยสิ skin พ่อมด นะ แล้วไหนอะ นี่ป่ะ นี่ไงโอ้โหสมใส่เลย เอ้ยเท่ขึ้นเป็นบ้าโอเค let's go โอ้ดาวเยอะแยะเต็มหมดเลยโอ้โห เย่ละโอเคเริ่มด่านดาวหน่อยดีกว่า โอเคเริ่มด่านดาวด่านที่3นะครับผมนะ ไหน ดูสิฝั่งตรงข้ามก็เป็นโอ้ยมันคริสตัลอะไรเนี่ย โอ้ คริสตัลปักอกแล้วโอ้โห ดูฉากหลังสิครับมีคนแข่งกันเป็นระนาวเลยเย่ละสินะ เกิดการพายุ ลูกเห็บ พายุฝนฟ้าคะนอง หิมะ ตกลงมาข้างล่างโอ้โหแล้วฝั่งตรงข้ามเป็นธนูแบบเคลือบสี <laughs> มัน paint สีมามัน paint สีม่วงเต็มตัวหมดเลย นะโอ้โหแกคิดว่าแกเท่มากเลยไงวะ ฮะ มันต้องสีทองเนี่ยสีทองเท่ตายโอ้ยหลังจากเราอัพ มงกุฎไปนี่ตังเพิ่มขึ้นเป็นระนาวเลยนะ <laughs> คือดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลย <laughs> ว่ะดูงี้อัพ มงกุฎท่านานแล้วนะเนี่ย ฝั่งตรงข้ามนี่จัดทัพเป็นธนูล้วนเลยนะ ถ้าธนูล้วนมันก็แพ้สปาร์ต้าเราเหมือนเดิมนะเพราะสปาร์ต้าเราสามารถยืนแทงกับศัตรูได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับผมนะก่อนอื่นก็ต้องยิงนำทัพข้ามแม่น้ำแควยิงเข้าหัวคมๆไปเอ้ยเมื่อกี้โดนมาอ๋อโดนยิงทีนี่โมโหเลยเหรอโว้โว้โว้ใจเย็นพี่โอ้ติดสถานะ slow ด้วย โว้ เดี๋ยวมี เอ้ยเดี๋ยวสถานะ slow นี่หมายความว่าไงกันเดินช้าลงเหรอเฮ้ย โอ้ อย่างนี้ก็ตัวใจแอนก็มีประโยชน์เลยนะครับนะเพราะมันวิ่งช้ามากอาจจะโดนยิงก่อนแต่ว่าฝั่งตรงข้ามนี่ยิงค่อนข้างเบามาก มากถึงมากที่สุดเลยนะครับผม ยังไงมีดีแค่นี้อ่ะมีดีแค่นี้ก็ตายซะ นี่ไงโอ้โหยิงเบามาก โอ้โหสปาร์ตาโคตรเก่งโคตรโกงโคตรอันตรายโอ้ยวิ่งหนีแล้วเว้ยวิ่งหนีแล้วเว้ย นะ โขกเขาให้ไง เอ้ยโอ้โหยิงเอ้ยธนูฝั่งมันยิงแรงมากๆก่อนอื่นก็ต้องถอยก่อนนะครับผม นะเพราะว่าถ้ามันเรียกทัพออกมานี่ผมว่าทัพเรานี่น่าจะสู้ไม่ได้นะเพราะว่า มันอาจจะเรียกทัพออกมาเยอะมากๆเราต้องตั้งทัพให้เรา นี่ให้แรงก่อน ให้แรงและแข็งแกร่งก่อนโอเคได้ตัวเมจิกมาเรียบร้อยนะครับ นะเวทมนต์มาโฮต้องรอคุณลุงเดินก่อนนะครับก่อนกว่าจะไปถึงนี่รอไปชาติเลย คุณลุงเดินช้ามาก โอเคสั่งตัวเมจิกมาอีกตัวหนึ่งโอเคอุ้ยมันยิง slow เว้ย เฮ้ยมันถอยไปเลยว่ะ แกคิดแกไม่สู้อย่างนั้นเหรอนี่ไงโอ้ยิงกระเด็น <laughs> ตัวที่พอมดเสกมายิงกระเด็นเลยไหนเตือนอะไรไหนเตือนอะไรโอ้โหมีแค่นี้ก็สู้เราไม่ได้หรอกอะ ไอ้คิดแกเก่งมากขนาดนั้นเลยเหรอวะโอ้ชิต โอ้ด้านหลังเยอะมาก คือพลธนูโคตรเยอะ ก่อนอื่นก็ต้องแทงก่อน จิ้มเข้าไป มาดิมาดิออกมาดิออกมาดิ นะมีแค่นี้เหรอมีแค่นี้ก็ตายสิจ๊ะ อู้ ฟาด เฮ้ยป้อมมันจะแตกแล้วเว้ยกดหน้าบ้านเลยเว้ยวู้ ตายซะโอ้โหไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะเนี่ย วู้ โอ้โหได้ของขวัญเป็น เจ้าธนูเคลือบน้ำแข็งแล้วเนี่ย อ๋อ คือ skin นี่ก็มีผลต่อ gameplay ด้วยนะ อ๋อโอ้โหลืมอ่านเลยนะเนี่ยคือพวกหมวกพวกนี้คือมีความ โอ้โหมีความสามารถพิเศษเลยด้วยอ่ะ โอ้โห เจ๋งเป็นบ้า นะมีสะท้อนความเสียหายโอ้โห เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย skin มีผลต่อ gameplay ด้วยโอ้โหเจ๋งเป็นบ้า งั้นเราก็ ไปกันต่อนะครับผมในด่านที่13ป่ะโอเคเริ่มกันเลย ว้าวการยืนหยัดครั้งสุดท้ายนะทำลายรูปปั้นฝั่งศัตรูว้าวเฮ้ยนี่มันด่านสุดท้ายเลยเนี่ยโอ้โหพระจันทร์เป็นแบบ สื่อรูปราคาเลยนะ โอ้ย บ้า ไม่เป็นไรเราได้ธนูแบบสุดโฉดมาแล้ว นะนี่แกคิดจะต่อกรกับธนูสุดโฉดแล้วได้เหรอ มาเลยมาเลย จ้วงกันไปจ้วงกันไป เฮ้ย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 เดี๋ยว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  อะไรของพี่เขาเนี่ยอะไรของพี่เขาเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็น เฮ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โห เฮ้ยติดแข็งไปซะติดแข็งไปซะเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเสริมทัพเหรอ เสริมอะไรเสริมโอ้ยโอ้โหฟันแรงมาก โอ้ มันปวดเรามันปวดเราเดี๋ยวเอามันก่อนไอ้โลก่อนเฮ้ย ตาย ตาย ตายโอเคอุ้ยตัวแรกเราไปแล้วโอเคอย่ามากดตรงหน้าตรงนี้นะ มันเสี่ยงเกินไปมันอาจจะโดนตัวแรกเราได้ โอเคต่อเนื่องต่อเนื่อง ตียังต่อเนื่อง ตียังต่อเนื่อง โอเคโอเคโอเค ถอยก่อน หลบหลบออกมา ปาเอาปาไม่โดนโอ้โห ไม่โดนนะไงวะกูมีโล่หนาโทษทีว่ะพี่มันหนาไอ้น้องหนามากๆมาเข้ามากันหมดสปาร์ตาตัวนี้พระเอกมากโอ้ย พระเอกสุดๆมาวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหนจะไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมามันกดเราคืนแล้วก็ต้องกดมันกลับนะแล้วกดมันกลับเราต้องกดมันกลับ หลบออกมาก่อนหลบออกมาก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอเคถอยมันชะล่าใจ นะ เอ้ยมันยังเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยสู้ได้ไหมสู้ได้ไหมอัพอัพหลบมาก่อนโอ้โหฝั่งตรงข้ามนี่โหดแค้นไหมโหดแค้นเปล่ามันจะกดมึงหน้าบ้านนี่แหละมันกดกูก่อนนะ มันไส้มันไส้ ถอยก่อนถอยก่อน ตอดเลือดไปเรื่อยๆตอดเลือดไปเรื่อยๆ นะอย่าให้มันได้ตังค์ยังไงยังไงมีดีแค่นี้ก็ อ่อนว่ามีดีแค่นี้ก็ทำอะไรแล้วไม่ได้หรอกนะ นะ นะ มีดีแค่นี้ มาดีมาดีเข้ามาเข้ามา มาดีมาดีมาดีเอาหนีเอาหนี ยังไงมาจันหน้าหน่อยไหมมาจันหน้าหน่อยไหม slow slow วิ่ง slow เอาถอยถอย <laughs> มาดิเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ได้เดี๋ยวพาเล่น เดี๋ยวพาเล่นอย่างนี้เอง ไอ้บ้า ป่วนไปเรื่อยๆ ป่วนไปเรื่อยๆ อย่าให้ไม่ได้เกิด โอเคป่วนไปป่วนไปตอบเลือดมานิดนึงนะ ถอยก่อนถอยก่อน <laughs> เอ้ยวู้ ถ้าแกมีดีแค่นี้แกต่อกรเราไม่ได้หรอกนะเอ้ยแก เข้าเข้าออกออกฐานนี่แหละเอ้ย ฮะ มีดีแค่นี้เหรอมีดีแค่นี้เหรอ มีดีแค่นี้ใช่ไหม มีดีแค่นี้ใช่ไหม เดี๋ยวไปเพิ่มความดีให้ มาดีมาดีกดกูใช่ไหม มันเคี้ยว มันเคี้ยวถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนอุ้ยอุ้ยยิงแรงจัด ธนูฝั่งเขา ยิงแรงจัดจัด ถอยก่อนฮิวก่อนฮิวก่อนน่าจะไหวแล้วนะเนี่ยโอเค let's go เรามี backup เป็นตัวยักษ์ใจแอนแล้วนะครับผมนะเราสั่งมา เรียบร้อยแล้วฝั่งตรงข้ามก็ไม่กล้าสู้เลยนะมือหนีมือหน้าหนีตลอดเลยอะทำนี้ทำไมอะ เอ๊ะ นายกดเราต้นเกมเราเอาคืนหน่อยไม่ได้เหรอ นี่เลยยืนเอาเคถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนนี่เราไม่ได้หนีครับตั้งหลักก่อนนะครับผมฝั่งตรงข้ามนี่ดีจัดเลยวิ่งใส่เลย นะตั้งรับตั้งรับ ตั้งรับแล้วบุกนะอย่าให้มันมาอยู่แถวๆตัวแรกเรานะครับผมเดี๋ยวมันจัดการตัวแรกเราได้โอเคจัดการไปหนึ่งนะครับเรามาล้วงแนวหลังนะปั่นป่วนศัตรูโอเค เวทใช่ไหมเวทอะไร เวทอะไรปั่นป่วนโอ้เชิดไม่สนไม่สน ปาสักตัวมันต้องโดนสักตัวโอเคโดนตัวสำคัญนะครับผมตัวนักเวทนะครับเรียบร้อยไปหนึ่งนะครับผมจัดการเรียบร้อยโอเคฝั่งตรงข้างหลังเรานี่จัดการไม่ได้นะครับผมโอ้โหตัวยักษ์เราก็ไม่ตายด้วยยังไงต่อ ตัวสปาร์ตาตัวนี้เราถึกมากยืนแทงให้เพื่อนโอ้แข็งสุดๆแข็งมาก ใครๆก็เอาไปอยู่โอ้โหยืนแข็งที่สุดในโลก ยังไงยังไงยังไงมีที่แค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอกไอ้น้องไอ้น้องโอ้ชิต วู้วู้ ลุบหลบไปกันพอหมดอะไรพอหมด โอ้ยพอหมดอันตรายมาก พ่อมดอันตรายพ่อมดอันตราย <laughs> โดนจิ้มหลังตีกันเดินไปแล้วก็วู้จบเกม เฮ้ย What เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว What ว้าวว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ยักษ์ร้าย <laughs> ยักษ์ร้าย พยัคฆ์เขียวเฮ้ยว้าวเฮ้ยตัวใหญ่มากโอ้โหตี200ไอ้บ้า เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นโอ้โอ้มาดิ ยักษ์ต้องเจอกันยักษ์แล้วสิวะ ฮะ โอ้ ไม่ก็ โอเคสปาร์ต้านายคือความหวังชาติปาหอกใส่โอเค damage 400นะครับแรงมาก โอเคถอยก่อน โอเคเปลี่ยนมาอีกตัว ปาหอกใส่400เหมือนเดิมโอ้โหแรงจัดแรงแรงมากๆปาหอกโอเคตัวนี้ไม่มีหอกโอเคไปกันต่อไปกันต่อปาหอกเรื่อยๆโอ้โดนขัดจังหวะไม่เป็นไรมีจังหวะอีก ปาหอกเออโอ้โหปาหอกปักวิญญาณเอ้ย ตายซะ โอ้โหวิ่งมาแล้วเอ้าทำไมไปโดนจับกันน่ะเฮ้ยกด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 ทับทับทับจิ้ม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  ปักไปที่หัว ฉากต่อสู้ อลังการไหม พระเอกเราคือสปาร์ต้าเหมือนเดิมนะ สมแล้วล่ะที่เป็นตัวที่เก่งที่สุดในเกม โอ้ เรียบร้อยโหยยังไม่ได้เล่นด่านพวกนั้นเลยนะเนี่ยด่านที่แบบ เป็นด่านพิเศษอะ โอ้ยนี่ปลาหอก460นี่ก็ราคาเสื้อโอ้ยโอ้โห ใหญ่มาก โอ้ยโอ้ยยักษ์ร้ายยักษ์ไฟ เอ้ย โอ้เย่แล้วเย่แล้วโอริเปอร์โอ้ย ไอริปเปอร์นี่ โอ้แพ้แพ้ ริปเปอร์ไอ้บ้านี่
争い合って壊れかかったこのお茶目な星で生まれ落ちたいからよそ者涙枯れ果てた。帰りゆく。